แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ เป็นแนวทางฮานอย 3 รอบ กับช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของวันที่ 1 แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ให้ 92 มา 91 เนาะให้ 3773 มา 78 นะคะ ขออภัยจริงๆนะสำหรับงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูย้อนหลังวันที่ 1 กันต่อเลยค่ะสำหรับแนวทางฮานอย เด่นลูด 43 นะคะแอดมินให้ 4 43 มาที่ 45 พิเศษค่ะ มา 1 รอบนะคะ แล้วก็เลขชุดมาที่ชุดเด่น 45 นะคะ มาที่ชุดเด่น 45 ทำไมเลข 4554 มาบ่อยๆช่วงนี้ ถูกรางวัลแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ โอเค วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ แอดมินติดงาน <laughs> ติดงานบ้าน <laughs> เพิ่งจะไป 70% พอดีว่างก็เลยรีบมาทำให้ก่อนนะคะ เด่นรูดวันนี้ 10 นะคะสำหรับวันที่ 2 กันยา เด่นรูด 10 แล้วก็เลขชุดนะคะ เลขชุด เริ่มกันที่ชุดเด่นกันก่อนนะคะ ชุดเด่นมี 31 32 34 21 24 25 นะคะ มีทั้งหมด 6 ชุดเหมือนเดิมสำหรับเลขเด่นของเรา แล้วก็ชุดกันค่ะ ชุดกันมี 30 33 35 20 22 นะคะ มีทั้งหมด 5 ชุดเช่นกันค่ะ ชุดเด่น 6 ชุด ชุดกัน 5 ชุดนะคะ เมื่อกี้แอดมินใช้คำผิดเนาะก็ต้อง ขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วก็ ท่านใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามด้านล่างขวามือไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนำในเด้อสวัสดีค่ะ